สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมา
มานี่
ทำ
ทำเมนูนี่ครับพี่น้อง ยำชา ยำชาของของพม่าครับเป็นชาของพม่า นี่ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ เนี่ย ชา
แล้วไปกินมาแต่
เคยกินมาครับเคยกินมาแล้วจะลองทำดูครับ เนี่ย
อ่ามันจะออกมาแนวใด
มาแกะกันเลยนี่
แต่ข้างในมีอะไรบ้าง
นี่
เอามาดูที่ข้างในมีอะไร
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
มีอะไรอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
อันนี้เป็นชาไง
อ่า
นี่เป็นชาอันนี้ถั่ว
ควรจะกินได้ไหมอ่ะ
อ่า ซองกี่บาท
ได้สิลูก
ซองกี่บาท
สองสิบบาทเองครับ แกะเลยนี่
การของกินถั่วกินได้ไหมอ่ะ
อ่ะชิมดูสิเด้ออ่ะ
เดี๋ยวแกะอันนี้
ชิมดิ
อืม
มันกินได้นะลูกถั่ว แกะวะ
ชื่ออะไรดูดิ
ฮะนี่ชื่ออะไรไม่รู้นี่
อ่านว่า พิซซ่า
ยังไม่ใส่ถุงมือเลย
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาใส่
อันอันนั้นอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนั้นอะไร
อันนี้มันคือชาไงลูก
ชา
อืม
นี่ถั่วอะไรอ่ะ
มีถั่วอะไรบ้างอ่ะ
มีถั่วลิสงถั่วอะไรไม่รู้
ถั่วเหลือง
ใช่ นี่คือชา
ถั่วฝักอ้า
มันลงไปแล้ว
ทำกันเลย
ลองลองมาจับชากันเลยไหมอ่ะ
ฮะ
เรามาจับชากันเลยไหม
เดี๋ยวอันนี้คือส่วนผสมครับนี่ นี่หอมแดง มีกระเทียม นี่มะเขือเทศ
มะนาว
อันนี้ อีกะหล่ำปลี
อันนี้มีมีมะนาวด้วยค่ะ
พริก ที่ขาดไม่ได้น้ำมันพืชครับนี่ มาลงมือกันเลย
เอาพอดีไหมดูสิ พอดีไหม
พอดีสิ ป่ะครับใส่เข้าไปใส่อย่างก่อนวะเนี่ยวะ
อ่ะมันไอ้ขยำก่อนป่ะ
ใส่ก่อน ใส่แล้วขยำทีเดียว นี่ เย้อย่าเล่นอย่าเล่นให้พ่อทำเอง เอ้ยเดี๋ยวนี้ใส่ทีหลัง ใส่ไปเลยนี่
เอามาขยำเลยเหรอ
ฮะใช่
แล้วก็แล้วก็ขยำด้วยไหม
อืม
ขยำด้วยไหมของดู
เออมันแสบพริกเลย
เดี๋ยวยังไม่ต้องขยำลูกนี่ฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้องมาเดี๋ยวไม่ต้องพ่อทำเองหรอก
เอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
นี่ครับ เนี่ยนี่ฮะ
ให้ช่วยอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มัน มันก็เหมือนยำบ้านเราเลยครับ แต่ว่า
ปรุงเปล่า
เดี๋ยว
ไม่ใช่
นี่
แล้วขยำด้วย
มันเป็นชาครับเป็นใบชา เดี๋ยวปรุงก่อนแป๊บนึง ไม่จับเลย
แม่แม่นี่หนูอยากจะขยำด้วยอ่ะ
เอ
เออเดี๋ยวแล้วพ่อปรุงเสร็จก่อน
ฮะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงให้พ่อเสร็จก่อน
นี่ใส่ผงชูรสครับ ผงชูรสปรุงรสนิดนึง
ช้อนเล็กจังเลยอ่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ช้อนเล็กจังเลยอ่ะ
นี่ นี่ใส่เกลือหน่อย เกลือเอานิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวเพิ่มเค็ม
ถั่วแค่มีเกลือเลย
บีบมะนาว อุ้ย ไม่ไม่พอบีบเอง
เออ ก็มือหนึ่งก็ไม่บีบนะมือหนึ่งไม่แบบนี้
อันนี้ไง ขยับเลยไหม
เดี๋ยวพ่อทำเองพ่อทำเอง
เอาออกกันลูก
นะ
เดี๋ยวก่อน
มาพี่น้องมามาเห็ดตั้งกันใส่ใส่น้ำมันเลยครับนี่ น้ำมันพืช
ให้พ่อยำ
นี่ขยำขยำ
ให้พ่อขยำกันเหรอ
พอเดี๋ยวทิชชู่มาเช็ด
แม่จ๋าให้พ่อขยำกันเหรอแม่
นี่ครับ
อ๋ออันนี้จำซาใช่ไหม
ใช่ยำชานี่
จะกินได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่ได้แล้วแหละใส่พริกแล้ว
อ๋อมันพริกมีพริกแล้วกินไม่ได้แล้ว นี่ครับพี่น้อง
ไปชิมกัน
หน้าตาเออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว ใส่จานเลย ชิมมาพี่เลยบอก
เดี๋ยวชิมก่อนดิรสชาติมันเป็นยังไง อืม เป็นไงวะ ใส่เกลืออีกนิดนึงผ่านเลย อืม จะได้พี่น้องจะได้
แม่
เออ
แล้วก็จะขยำเลยไหม
เอาได้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่เลย
ก็เลยเหรอ
เอาละ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่ยำชา
แล้วก็ขยำ
ร้อยมาใส่จานกันเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้ ได้จานนึงครับ นี่ นี่ครับ เป็นยังไงครับอาหาร บุคคลเฮ็ดจักเทื่อได้ครับเนี่ยครั้งแรกเลยนี่
โอ้ย
ลองดูสิ
ลองเบิ่งครับลองเบิ่งนี่มาพี่น้อง ลองชิมเบิ่งมานี่ เฮ็ดเองกินเองโอ้สุดยอดเลยครับ
อะไรสิวะ
<laughs> ยกโป้
ก็ไม่ใช่เฉย
อืม
อะไรของเล่น
สุดยอดเลยครับ
ระบายดีด้วยนะเนี่ย
มันมีแต่ผักครับ มีแต่ผักแล้วก็ มีกระเทียม มีหัวหอมโอ้มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ
ย่อยง่ายว่ะ
อ๋อ
น้ำลด
อะไรอย่างนี้เนี่ย เริ่มดีกว่า
กับแก้มก็ได้ดีเนาะ แต่ว่าถ้าพม่าเห็นมันย้ำมันยิงกับเข่าเลยเนาะ
อะไรก็ได้มันก็ก็ได้อันนี้ก็หนีก็ได้
อันนี้เป็นอาหารพม่าครับ
พูดถึงเห็นเป็นกับแก้มกันน่าจะดีเลยนะ
ไม่ใช่ลิงบอลเลยนี่
กับแก้มดีเลย
อืม
อืมอร่อยครับ
เดี๋ยวขอไปโตไปกินก่อน
เป็นอันว่าจบคลิปตอนนี้ครับ
ขอโตไปกินก่อน
ทำเสร็จเรียบร้อยกินเรียบร้อย อร่อยครับ เริ่มด้วยครับ เห็ดกินครับแซ่บถุงละสิบบาทครับซื้อสองถุงก็ได้สำเนียง สุดยอดเลยครับ เมนูนี่ต้องทำเป็นเมนูกับแกล้มโอ้สุดยอด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ